ท่านผู้ชมก็ ที่นั่ง นั่งเจ็บๆนะครับนั่งติดติดดินก็ลุกขึ้นด้วยนะครับลุกขึ้นด้วย เราชมบั้งไฟนั้นอย่า ไปนั่ง นั่งเพลินนะครับอย่านั่งเพลิน เราต้องมีความพร้อมในการชม
สำหรับหัวหน้าทีมจัดทำบั้งไฟบ้างนี้นะครับมาจากเชียงรายแม่สาย
ครับมาแล้วครับน้ำปลา
ทีมงานของเทพดาวเหนือ
น้ำปลาเพิ่งเมื่อล้างจานเพิ่งมา อ๋อพี่น้องมา
ขอขอบคุณครับที่เป็นห่วงคณะกรรมการครับกลัวร้อนครับ
ลุกขึ้นไปดูนะ ในสถานที่เหมาะสมแก่สายตาของท่าน
ขอ อย่าบังครับอย่าบัง
การเอาไม้เบิ้งเพื่อผมเนี่ยเด้อ ผมบ่มีโอกาสได้ลุกขึ้นจาก
จุดแล้วครับ
เก้าอี้
หมุนได้ที่แล้วรีบวิ่งเข้าบังเกอร์ครับขอบคุณมากครับ
ครับเข้าบังเกอร์นะครับเข้าบังเกอร์
บั้งไฟตะไลสองล้านตะไลสิบล้านอนุญาตให้หมุนได้
ครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ ครับเข้า
วิ่งไปทางก่อนนะครับ เข้าแล้ว ความยาวหกเมตร ความความกว้างหกนิ้วครึ่ง
อ้าวดูบั้งไฟนะครับดูทุกคนนะครับดูบั้งไฟ อ่าไม่ต้องดูก้นเพื่อนนะครับที่อยู่ด้านหน้าดูบั้งไฟนะครับตอนนี้
ผู้ใดอยากเยี่ยวก็เยี่ยวได้เด้อ
อ้าวแงนดูบั้งไฟนะครับล่มไม่ยังไม่กลางนะครับ แงนดูบั้งไฟแล้วก็ค่อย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 ขยับหนีนะครับแงนดูบั้งไฟนะครับล่มไม่กลางแงนดูบั้งไฟทุกคน
อารมณ์ยังไม่กลางใช่ไหมครับ กลางแล้วนะครับร่มกลางสมบูรณ์
ล่มออก โอ้
โอ้ยเราตกใจเมื่อข่อยกำลังเยียวยันมูก้มลง
สุดยอดสุดยอด <laughs> คอยกำลังเงี้ยวสิแตกผัดกลางโจ้ล่มกระได
ถือโอกาสอย่างเงี้ยวตอนนี้หรอวะ ยิงปริลาแล้วร่วมโครงกลางป่ะ
โอ้
การติดร่มนั้นมันจะมีหลายสูตรนะครับ
ล่มกลางนะครับ
ครับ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 เพราะว่ามันมันมัน ปีนี้เวลาคงจะเหมาะสมนะครับ เหมาะสม ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ ทาง นายกเทศมนตรีของเราท่านแสวงอุตลักษ์มาชี้แนะไฟการ์ดของเราบอกว่า หลังจากนี้บั้งไฟตะไลแสนสองบั้ง แล้วก็จะสลับจุดบั้งไฟตะไลสิบล้าน หลังจากสิบล้านแล้วตะไลแสนขั้นอีกสองบั้ง แล้วก็จะจุดบั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน เป็นลำดับต่อไป ยังลงไม่ถึงพื้นนะครับ เรามองไปทางด้านทิศเหนือ
โอ้โหสวยงามมากนะครับ ลงอย่างช้าๆ อ้าวป่านกำนันบัญญัติยางเฮ้ย ลงซาซา ขึ้นบ่สูงปานใด
เออ
ลมกะกลางดี
พอล่มได้จังหวะกับลมนั้นเวลามันจะมาเอง
เอออย่าเฮ็ดดิ่งพระจุธาดนมันเหี่ยวสิแตก
<laughs> โอ้ยช่วงนี้คือถ้าเกือบได้จับเข้าส่งไว้เว้ย